ครับนี่คือ แกงผักหวานเห็ดเผาะไข่มดแดงนะครับผม อ่าแบบใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ก็ได้ก็ได้นะครับผมเป็นแกงลาวนะครับผม ครับเดี๋ยวเทลงไปเลยนะครับ ครับผม ครับก็ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับผม เวลาทำอาหารทุกจานนะครับผมไม่ว่าลาบหรือเมนูอื่นเราก็จะล้างหมูล้างหม้อล้างกระทะทุกครั้งเลยนะครับผมเราจะไม่ใช้ซ้ำนะครับสมมุติทำรอบหนึ่งเราก็จะเอามาล้างใหม่เลยนะครับผม ล้าง หม้อต่อหม้อจานต่อจานนะครับผม ความสดสะอาดรับรองนะครับผม เหมือนบางครั้งก็มีคราบอะไรนะครับเนี่ยเวลาเราทำแล้วแต่ถ้าทำหม้อใหม่เราก็จะล้างใหม่ครับล้างใหม่สะอาดนะครับผมแล้วก็ทำหม้อต่อหม้อนะครับ แกงผักหวานเห็ดเผาะไข่มดแดงนะครับอีกหนึ่งเมนู บ้านๆของทางร้านเลยนะครับ ใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าสั่งได้นะครับผม เมนูไข่มดแดงก็จะมีต้มยำปลาช่อนผักติ้วไข่มดแดง แกงอ่อมไข่มดแดง แกงผักหวานไข่มดแดงนะครับยำไข่มดแดงลาบไข่มดแดงไข่เจียวไข่มดแดงนะครับผม เมนูผักหวานก็แกงเปิดหน่อไม้ใส่ผักหวานนะครับแกงเปิดเห็ดเผาะหน่อไม้ผักหวาน หรือแกงผักหวาน ปลาย่างนะครับ เมนูเห็ดเผาะก็จะเป็น <coughs> แกงลาวเห็ดเผาะผักติ้วนะครับผักติ้วก็ใช้ผักติ้วสดๆจากสวนนะครับแล้วก็ มีแกงคั่วเห็ดเผาะลาบเห็ดเผาะอ่อมเห็ดเผาะ ผัดเผ็ดผัดกะเพราเห็ดเผาะเห็ดเผาะผัดน้ำมันหอยเห็ดเผาะผัดผัดพริกแกงนะครับหลากหลายเมนูเห็ดเผาะนะ จัดเลี้ยงสังสรรค์จองโต๊ะสั่งอาหารล่วงหน้านะครับ โทร ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปด สาม สอง เจ็ด นะครับผมทางร้านมีโซนห้องแอร์ชั้นหนึ่งชั้นสองไว้บริการคุณลูกค้านะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผม นั่งชิลๆยาวๆสบายๆเลยนะครับ นะครับเห็ดเผาะ ไข่มดแดงผักหวานนะครับช่วงนี้กำลังอ่อนๆยอดอ่อนเลยครับเป็นฤดูเขาเลยนะครับผักหวาน เมนูเด็ดก็จะเป็นแกงผักหวานนะครับผมแกงผักหวานไข่มดแดงนะครับ ครับก็ ไก่ย่างโคราชเปิดบริการ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับผม ทานที่ร้านห่อกลับบ้านส่งถึงบ้านมารับเองที่ร้านสั่งทางออนไลน์นะครับ ไก่ย่างโคราชยินดีให้บริการทุกช่องทางนะครับ สั่งทางออนไลน์พิมพ์ไก่ย่างโคราชถนนแจ้งวัฒนะสั่งได้ทุกแอปนะครับ GrabFood LINE MAN Robinhood ShopeeFood foodpanda นะครับ สั่งได้ทุกแอปนะครับการเดินทางมาร้านก็ ปักหมุดได้นะครับผมไก่ย่างโคราช Watt Laksi ปักหมุดมาได้เลยนะครับอยู่ซอยเดียวกับสำนักงานเขตหลักสี่นะครับ ขึ้นรถไฟฟ้ามาได้สองเส้นทางนะครับห่างจากรถไฟฟ้าสายสีแดง นะครับประมาณสี่ร้อยเมตรสายสีชมพู สถานี เอ็น ที นะครับแล้วก็สายสีแดงสถานี หลักสี่นะครับ เดินทะลุมาทาง Watt Laksi ทะลุมาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะนั่งวินมาก็ได้นะครับทั้งสองสถานีอยู่ห่างจากร้านประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับจะเดินหรือนั่งวินมาก็ได้นะครับสะดวกสบายนะครับผม